สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ปาฏิหาริย์แห่งการขอบคุณในยามเช้า ช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีความสุข ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่ง การขอบคุณในยามเช้า หลังจากที่คุณตื่นนอนในทันที จะช่วยดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดึงดูดแต่เหตุการณ์ดีๆ ดึงดูดเพื่อนที่ดีๆ ดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ฟังทุกๆวันต่อเนื่องอย่างน้อย เก้าสิบ วันติดต่อกัน เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ เห็นผลลัพธ์แห่งปาฏิหาริย์การขอบคุณในทันตา ด้วยปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณนี้ ช่วยให้การขอบคุณของคุณในยามเช้า มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล คุณจะรู้สึกยินดีกับการขอบคุณ ถ้าหากคุณทำต่อเนื่อง ทำจนเป็นนิสัย ทำในทุกๆเช้า ฉันขอบคุณเช้าวันใหม่ ขอบคุณเช้าวันที่สดใส ขอบคุณเช้าแห่งการเริ่มต้นชีวิต ขอบคุณเช้าที่เปิดประตูรับแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจที่แสนจะมีค่า ขอบคุณลมหายใจที่แสนจะทรงพลัง ขอบคุณลมหายใจที่พร้อมที่จะส่งต่อความรัก ความเบิกบาน ความสดใสให้แก่ผู้คนรอบข้าง ขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะอันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันมีสติแห่งการสำนึกรู้คุณ ขอบคุณที่ฉันมีร่างกายอันอุดมสมบูรณ์ แข็งแรง สุขภาพอันแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานของร่างกายอันยอดเยี่ยมของฉัน ขอบคุณระบบภายในร่างกายที่ช่วยส่งเสริมการทำงาน จนทำให้ร่างกายทุกๆส่วนนั้นอุดมสมบูรณ์และแข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉันที่ทำงานได้อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างดี ขอบคุณสมองอันอัจฉริยะของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม สปื๊ดสปาร์ต ปิ๊งไอเดียได้แต่แบบใหม่ๆ พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหน สมองของฉันพัฒนาได้ทุกๆเทคโนโลยี ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งระยะใกล้ และระยะไกลได้อย่างชัดเจน ฉันรักดวงตาของฉัน ดวงตาของฉันมองเห็นแต่โอกาสดีๆ มองเห็นแต่สิ่งดีๆตลอดเวลา ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นได้ชัดเจน ขอบคุณหูของฉัน ที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงอย่างชัดเจน ทั้งเสียงในตัวฉัน เสียงในหัวของฉัน เสียงของหัวใจตัวเอง และเสียงของโลกภายนอก ทำให้ฉันได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ทำให้ได้ยินแต่เสียงที่สร้างสรรค์ ทำให้ได้ยินแต่ความเป็นไปได้ในชีวิต ขอบคุณจมูกของฉัน ที่ได้รับแต่กลิ่นอายของความสุขของชีวิต ทำให้ได้รับกลิ่นอายแห่งความพรั่งพรูอุดมสมบูรณ์พูนสุข ได้รับแต่กลิ่นไอแห่งความสดใสในชีวิต ได้กลิ่นไอแห่งความหอมที่ทำให้พลานามัยอุดมสมบูรณ์ ทำให้ชีวิตสดชื่นจากภายในสู่โลกภายนอก ขอบคุณปากของฉัน ที่มีเมตตามหานิยม พูดจาดีมีเสน่ห์ พูดจารับทรัพย์ พูดจาแต่สิ่งที่ดีงาม พูดจาแต่สิ่งที่มีประโยชน์ และสิ่งที่สร้างพลัง นำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณปากของฉัน ที่มีแต่รอยยิ้มที่ปนเปื้อนอยู่บนใบหน้าตลอดเวลา ขอบคุณรอยยิ้มของฉันที่สร้างโลกนี้ให้สดใส จากโลกภายในของฉัน สู่ผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิท มิตรสหาย เพื่อนที่ร่วมเดินทาง เพื่อนที่ร่วมทำงาน และทำให้ทุกคนได้รับความสุขจากรอยยิ้มของฉัน ขอบคุณใบหน้าอันสดใสของฉัน ขอบคุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสียงอันทรงพลัง ทำให้ฉันมีเสียงอันทรงคุณค่า ทำให้ฉันพูดจาไพเราะ มีเมตตามหานิยม ใครที่ได้ยินเสียงของฉัน ได้ฟังเสียงของฉัน หลงรักในน้ำเสียงอันไพเราะ นุ่มนวล แต่ทรงพลัง ทำให้หลงรักฉัน และนำมาซึ่งเงินที่มากมายที่นำมาให้ฉันในทุกๆวัน ทุกๆเวลา ขอบคุณแขนของฉัน และขอบคุณมือของฉันทั้งสองข้าง ที่หยิบจับอะไรก็คล่องแคล่ว คล่องตัว จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปทุกๆอย่างเลย ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่สูบฉีดเลือด ไปหล่อเลี้ยงร่างกายของฉันได้อย่างทรงพลัง ขอบคุณหลอดเลือดของฉัน ที่แข็งแกร่ง ลื่นไหล ลื่นไหล เส้นเลือดของฉันแข็งแกร่ง แข็งแรง และลื่นไหล และขอบคุณไตของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม สัมพันธ์กันกับระบบกรองของเสียของร่างกาย ตับของฉัน และถุงน้ำดีของฉัน ที่ทำงานได้อย่างสมดุลคู่กับต่อมน้ำเหลืองเช่นเดียวกัน อวัยวะภายในของฉันสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการย่อยอาหารของกระเพาะ ที่ย่อยอาหารได้อย่างดี ช่วยดูดซับลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทั้งหมดนั้นอยู่ในระบบการย่อยอาหาร ช่วยดูดซับสารอาหารดีๆ มาหล่อเลี้ยงร่างกายให้แข็งแรง ทำให้คัดแยกกากใย อาหาร และของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นระบบการเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม รวมไปถึงระบบการขับถ่าย และกระเพาะปัสสาวะของฉัน รูทวารของฉัน ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมดุล ขับถ่ายเป็นเวลาได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณระบบการทำงานของกระเพาะ ของการย่อยอาหาร ที่ช่วยดูดซึมสารอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกายในทุกๆส่วน ทำให้ร่างกายของฉันนั้นแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ สามารถที่จะทำงานได้อย่างรื่นไหล รื่นไหล มีพลานามัยที่แข็งแรง แข็งแรง ขอบคุณขา จนจรดถึงปลายเท้า ที่แข็งแรงของฉัน ไม่ว่าฉันจะเดิน ฉันจะวิ่ง หรือแม้แต่จะกระโดด ก็กระฉับกระเฉง แข็งแรง แข็งแรง ไม่โอดโอย ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉัน ที่ทำงานสมดุลกัน จนทำให้สุขภาพของฉัน สมบูรณ์และแข็งแรงในทุกๆส่วน มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ทุกๆส่วนทำงานกันอย่างแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง ทำงานกันอย่างสมดุลแข็งแรง อวัยวะของฉันมีพลังไร้ขีดจำกัด ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉัน ทำงานได้อย่างแข็งแรง ยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ทรงพลัง และมีภูมิปัญญาอันทรงพลัง ที่จะซ่อมแซม และเจริญเติบโตได้อย่างดี อวัยวะทุกส่วนทำงานร่วมกันอย่างสมดุล ทำงานร่วมกันได้อย่างพร้อมเพรียงในทุกๆประการ ขอบคุณธาตุทุกธาตุในร่างกายของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความสมดุลในร่างกาย แห่งธาตุทุกธาตุในร่างกายของฉัน ขอบคุณกระดูกของฉัน ขอบคุณกระดูกทุกส่วนของร่างกายที่แข็งแรง มีน้ำไหลลื่นเต็มไปหมด ทุกข้อต่อทุกๆส่วนของร่างกาย ขอบคุณกล้ามเนื้อของฉันอันทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณอวัยวะของฉัน ที่ทำงานร่วมกัน ทำให้ฉันนั้นดุจคนอายุยี่สิบ ทำให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ตื่นเช้ามาพร้อมกับรับความสดใสได้ในทุกๆวัน ก็เนื่องมาจากมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ มีความแข็งแกร่ง แข็งแรง มีความคิดที่สปื๊ดสป๊าดที่ว่องไว ร่างกายคล่องแคล่ว ดุจดังอายุยี่สิบ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณผิวพรรณของฉันที่เปล่งปลั่งสดใส ขอบคุณใบหน้าของฉันที่อิ่มเอิบ ขอบคุณใบหน้าที่เปล่งประกายและมีออร่าของฉัน มีแต่ความสดใส อิ่มเอม อิ่มเอม ขอบคุณใบหน้าของฉันที่อิ่มเอมไปด้วยรอยยิ้ม เปล่งปลั่งไปด้วยความสุข พร้อมที่จะส่งมอบให้กับผู้คนรอบข้างที่ได้เจอเจอ จะได้รับความสุขจากใบหน้าที่มีความสุขและเปี่ยมสุขของฉัน ขอบคุณความโชคดีที่เข้ามาสู่ชีวิตของฉันในตอนเช้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณห้องนอนที่แสนอบอุ่นของฉัน ขอบคุณที่นอน ขอบคุณหมอนและผ้าห่ม ที่ทำให้ฉันนอนหลับสบายทั้งคืน ทำให้ฉันมีความสุขกับการนอน ทำให้ฉันนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืน ทำให้ฉันตื่นในตอนเช้า มีแต่ความสดใส
ขอบคุณห้องน้ำของฉัน ขอบคุณชักโครก ขอบคุณน้ำประปาที่ช่วยชำระล้างร่างกายของฉัน ให้รู้สึกสดชื่นในยามเช้า ขอบคุณที่ฉันมีแต่ความโชคดีตั้งแต่เช้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี สมบูรณ์ ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในกระเป๋าของฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณเงินทุกสกุลที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันโดยไม่มีข้อแม้ ขอบคุณออเดอร์จากลูกค้าที่แสนดีที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันในตอนเช้า ขอบคุณทุกออเดอร์ที่หลั่งไหลเข้ามาโดยไม่มีข้อแม้ ขอบคุณเงินทุกบาทที่หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในบัญชีของฉัน ทำให้ฉันนั้นมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ทำให้ฉันนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณความวิเศษในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นได้เจอ ได้มีแต่สิ่งที่โชคดีและมั่งคั่ง ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนเกื้อกูลในชีวิตของฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งพลังงานบวกมาให้ฉันในทุกๆเช้า ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ขอบคุณจักรวาลที่มองเห็นฉันเป็นผู้ทรงพลัง ขอบคุณจักรวาลที่มอบพลังวิเศษนี้ให้กับฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันได้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนอีกมากมายโดยไม่มีข้อแม้เช่นกัน ขอบคุณเงินมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง ขอบคุณทุกๆธุรกิจการงานของฉัน ขอบคุณผลตอบแทนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมาย ขอบคุณที่ทำให้ฉันราบรื่นและสำเร็จในทุกๆธุรกิจ ขอบคุณธุรกิจการงานที่แสนจะโชคดีของฉัน ขอบคุณธุรกิจที่ส่งแต่ผลกำไรมาให้ฉันราบรื่นราบรื่น ประสบความสำเร็จ โดยไม่มีข้อแม้ ทำให้ฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณทุกกิจการที่ทำให้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณทุกๆธุรกิจที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อทำให้ฉันเติบโตในด้านการงาน เติบโตในเรื่องของการเงิน ขอบคุณอาชีพอันมหัศจรรย์ของฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะสร้างผลกำไรให้กับชีวิตได้ ขอบคุณการงาน ขอบคุณการเงิน ขอบคุณเม็ดเงินอันมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันโดยไม่มีข้อแม้ ขอบคุณที่ช่วยยกระดับชีวิต ขอบคุณที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ยกระดับจิตใจ ขอบคุณที่ยกระดับจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณการงาน ขอบคุณการเงิน ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกๆสิ่งที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันยกระดับฐานะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้พัฒนาตัวเองได้มาเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณครอบครัวของฉัน ที่ช่วยส่งเสริมให้ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในครอบครัวของฉัน ที่เป็นลมใต้ปีก ทำให้ฉันนั้นได้เจอเจอแต่สิ่งที่ดี ทำให้ฉันนั้นมีแต่โอกาสที่ดีงาม ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่สูงขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันนั้นได้ตระหนักรู้ในทุกๆวัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านภูมิปัญญาอันแสนประเสริฐ ขอบคุณสมองอันชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณจักรวาลที่มีพลังวิเศษที่เหนือมนุษย์ที่มอบให้แก่ฉัน ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันได้รับพลังที่โอบอุ้มจากจักรวาล ขอบคุณในความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือ ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันได้เดินไปข้างหน้า ได้ก้าวไปสู่การประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกๆความโชคดีที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันโดยไม่มีข้อแม้ ขอบคุณทุกๆโอกาสที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันโดยไม่ได้นัดหมายกัน ขอบคุณทุกๆโอกาสที่ทำให้ฉันเติบโตในธุรกิจ ขอบคุณพลังแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือที่ช่วยสนับสนุนฉัน ให้ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือและแบ่งปันแก่ผู้คนจำนวนมาก ทำให้ฉันได้ช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น และคนเหล่านั้นก็ยิ่งหลงรักฉัน ชอบฉัน พอใจที่จะมอบเงินจำนวนมหาศาลนั้นหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันนั้นได้ค้นพบความเป็นตัวตนอันแท้จริง ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันได้เป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่ง ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เป็นหนึ่งเดียวกับเงินล้าน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เป็นหนึ่งเดียวกับความเหลือเฟือ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณที่ชีวิตของฉันมีแต่ปาฏิหาริย์ ได้เจอเจอแต่ความโชคดี โชคดีที่สุด ขอบคุณวาจาประกาศสิทธิ์ในเช้าวันนี้ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ ขอบคุณที่ทุกอย่างเป็นไปดังที่ฉันได้กล่าวไว้ ขอบคุณทุกๆสิ่งที่ฉันพูดออกไปมีแต่คนเชื่อถือ ขอบคุณทุกๆคำพูดที่ฉันพูดออกไปมีแต่คนศรัทธา ขอบคุณคำพูดที่ฉันได้พูดออกไปแล้ว ขอบคุณสมองธุรกิจพันล้านของฉัน ขอบคุณสมองพันล้านของฉัน ขอบคุณสมองอันอัจฉริยะที่มองหาแต่โอกาส มองเจอเจอแต่เงินล้านของฉัน ฉันได้รับเงินล้านเข้ามาในบัญชีแล้ว ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่มีคนนำเงินล้านเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่นำเงินล้านมาในบัญชีของฉันแล้ว ขอบคุณยอดขายหนึ่งล้านบาทในวันนี้ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 ขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่โอนเงินล้านเข้ามาในบัญชีของฉันแล้ว ขอบคุณลื่นไหล ลื่นไหล ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาช่วยสนับสนุนฉัน ขอบคุณผู้คนมากมายที่ชื่นชมฉันในทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณผู้คนมากมายที่ให้การสนับสนุนฉันไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดๆก็ตาม สนับสนุนฉันโดยไม่มีข้อแม้ สนับสนุนฉันส่งเสริมฉันให้ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณความโชคดีที่มีเข้ามาในชีวิตทุกๆเรื่อง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มีชีวิตที่ดีตั้งแต่เช้าเป็นต้นไป ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มีความสุขตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความสุขในตอนเช้า ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสดใสตั้งแต่ตื่นนอน ขอบคุณเงินล้านที่เข้าบัญชีฉันแล้ว ขอบคุณความเจริญมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณความโชคดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ